ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับนักเรียนนักศึกษาครับเทคนิคชัยภูมิครับ100 กว่าคนครับวันนี้ที่มาศึกษาดูงานครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมว่าไม่เคยพูดกับคนเยอะขนาดนี้ครับผมครับไปชมกัน ลืมแล้วเงินหนึ่งอะไรสองสามลืมหมดแล้ว ตรงนี้ลืมหมดแล้วทั้งหมดอ่านการอ่านค่านี่เป็นแผนกเสียบบอร์ดนะครับเสียบบอร์ด power นะครับที่เราเห็นกัน นี่บอร์ด power จะเสียบผ่านตรงนี้ทั้งหมดเมื่อกี้นี้ทั้งหมดการเสียบบอร์ดแล้วหนึ่งบอร์ดอันนี้บอร์ดจากบาทก็นี่บอร์ด70 บาทวันหนึ่ง10 บอร์ดก็ได้700แล้วครับนี่ ในการเสียบอิเล็กทรอนิกส์นี่ มันมีค่าใช้จ่ายของมันอยู่แล้วครับเสียบอะไรอาลงหนึ่งตัวได้แล้ว50 ตังค์ เสียบ2ตัวได้1 บาทเห็นไหมครับ10 ตัวก็ได้5 บาทไม่มีอะไรก็เสียบลงแค่นั้นเองแล้วก็บัตรกี นี่ก็ได้เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์มันง่ายในการหาเงินอิเล็กทรอนิกส์ มาอันนี้ก็เป็นแผนกตู้ลำโพงตู้ลำโพงก็มีหลายแบบอย่างประตูกลางใบเล็กที่เราเห็นอยู่ในบ้านเนี่ยจะใช้ตัวนี้ตัดทั้งหมด CNC ตัดทั้งหมดพวกกัดตัวหนังสือครับ พวกชุดแขนครับตัวนี้เป็นตัวตัดทั้งหมดวันนี้แผนกเขาไปไหนก็ไม่รู้เขาลางานใช้ราคาสูงใช่ไหมเนี่ย CNC จะเป็นพวกกัดตัวหนังสือพวกตัดไม้ที่คนตัดไม่ได้คนตัดได้แต่มันไม่สวยเท่ามันครับมันจะลบมุมอะไรทุกอย่างของ CNC ตัวนี้ นี่อย่าง power ที่เราวางมาเนี่ย power จะฝังอยู่เนี่ยที่เราทำมา power ฝังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ power จะฝังอยู่ในรถแห่ทั้งหมด อยู่บนรถแห่ก็จะมีเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นไฟใหญ่อยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตัว 100K สำหรับเครื่องปั่น power ก็จะฝังอยู่ตามช่องตามแหลกอย่างนี้ นี่ตู้ลื่นครับอีกหนึ่งตัวที่เราพัฒนาแบบปีนี้ครับผม เวลาเราจอดเล่นเห็นไหมเวลาจอดเล่นก็สามารถดึงตัวนี้มาได้ นี่ความลับข้างในเราเป็นปลอกเคนครับพับเหล็กปลอกเคนอะไรสำหรับข้างในของเราครับ อยู่นี่ต้องเป็นทุกอย่างคิดไอเดียออกต้องคิดดูเคนดูทุกอย่างเนี่ยนี่ก็ตู้ยื่นขึ้นก็จะประมาณนี้เวลาเราจอดเล่น มาใครจะทำโครงสร้างนี่ฝั่งนี้ก็เป็นตัวผลิตเห็นไหมครับรถแห่ก็จะสวยได้ครับ มีการเคาะการเสริมเหล็กแต่ละชิ้นละชิ้นละชิ้นเข้าไปครับเห็นไหมเนี่ยแต่ละชิ้นละชิ้นเข้าไปเพื่อจะได้ รูปลักษณ์ที่สวยงามเห็นไหมครับทุกอย่าง นี่มาดูกลไกตู้หมุนคันนี้อันนี้ตู้หมุนแบบธรรมดา อันนี้เป็นระบบวงเดือนเห็นไหมครับนี่เป็นวงเดือนวงเดือนก็เป็นอย่างนี้เนี่ยครับวงเดือน นี่วงเดือน อันนี้ถ้ารถเล็กใส่ได้แต่ถ้ารถตระกูลรถพวกตู้เยอะมันใส่ไม่ได้ตรงเนี้ยเพราะเราหนักได้มันเยอะ มาเบรกกินน้ำใครอยากเดินตรงงานก็ตามสบายได้เลย
มีเด็กรอฝึกงานกับพี่เอกอยู่นะ มักร้ายเหรอ